เผยความลับ Ferrari Roma รถใหม่ของลิซ่า blackpink สวัสดีครับ นี่คือ TOPMAN Ch ที่จะพาคุณล้ำไปข้างหน้ากับเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนโลก
โซคูฟิล์ม ผู้นำฟิล์มเซรามิกรถยนต์และอาคาร เทสลาเจาะจงโซคูฟิล์ม Black Secret ที่สุดของฟิล์มเซรามิกรถไฟฟ้า อี วี
วันนี้ผมจะพามารู้จักกับรถที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแส เพราะลิซ่า blackpink เพิ่งโพสต์ภาพกับรถรุ่นนี้ใช่แล้วครับ นี่คือ Ferrari Roma Roma ก็คือโรมเมืองหลวงของอิตาลี รถที่หรูเรียบง่าย แต่ซ่อนความแรงแบบซุปเปอร์คาร์เต็มขั้น หลายคนคงเห็นภาพลิซ่าในอินสตาแกรมหรือในข่าวต่างประเทศกับรถที่เธอขับ Ferrari Roma รถคันใหม่ของเธอ ทำไมลิซ่าถึงเลือกคันนี้ ก็เพราะ Roma คือ Ferrari ที่ทั้งสวย หรู และขับง่ายที่สุดรุ่นหนึ่ง มันไม่ได้แรงจนควบคุมยาก แต่ก็ยังให้ความรู้สึกพิเศษแบบ Ferrari แท้ๆ เรียกได้ว่าเหมาะกับคนที่อยากใช้รถทุกวัน แต่ยังอยากได้ความเป็น high class และความเป็นซุปเปอร์สตาร์ ดูดีไซน์สิครับ เส้นสายโค้งมนเรียบง่าย แต่แฝงความดุดัน Ferrari เรียกดีไซน์นี้ว่าดีไซน์ที่แสนหวาน คือชีวิตที่หรูหรา สไตล์อิตาเลียน มันให้ความรู้สึกเหมือนศิลปะบนท้องถนน จะจอดอยู่เฉยๆ ก็ดูเหมือนจอดอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ บางคนถามแล้วมันแรงไหม โอ้โห Ferrari ไม่แรงได้ไง ถึงจะเป็นรุ่นที่ขับง่าย แต่มันก็ยังใช้เครื่องยนต์ วี แปด twin turbo หกร้อยยี่สิบ แรงม้า เร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย เนี่ย แค่ สามจุดสี่ วินาที ความเร็วสูงสุดเนี่ยทะลุทะลวง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พูดง่ายๆมันก็คือรถที่อยากขับชิลก็ขับสบาย แต่ถ้าอยากซิ่งเมื่อไหร่ รถคันนี้เนี่ยนะ พร้อมตอบสนองทันทีทันใดเลยครับ ข้างในก็หรูหราเหมือนยกคาเฟ่ luxury เข้ามาไว้ในรถ หน้าจอดิจิตอลเต็มระบบ เบาะนั่งสบาย วัสดุพรีเมียม ขับแล้วไม่ได้เครียดเหมือนขับรถแข่ง แต่มันให้ feel grand touring คือขับไปคาเฟ่ก็ได้ หรือจะขับไปทริปไกลๆก็ยังสบาย ดังนั้นมันไม่แปลกที่ลิซ่า blackpink จะเลือก Ferrari Roma เพราะมันหรูดูดีขับง่าย แต่ยังคงความแรงแบบ Ferrari เต็มขั้น เป็นรถที่บ่งบอกความเป็นซุปเปอร์สตาร์ได้โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย สำหรับราคาเริ่มต้นไม่แพงครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนิดๆ อันนี้ราคาเริ่มต้นยังไม่รวมเพิ่มออปชั่นนะครับ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับ Ferrari Roma อยากได้กันไหมครับ ถ้ามีโอกาส หรือชอบรุ่นไหนของ Ferrari ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe TOPMAN Ch เพราะเราจะพาคุณไปเห็นเทรนด์ที่ล้ำที่สุดก่อนใคร